คุณรู้หรือไม่ ท่ามกลางป่าเขาอันเงียบสงบของจังหวัดกาญจนบุรี มีทางรถไฟสายหนึ่งที่ถูกขนานนามว่า ทางรถไฟสายมรณะ Death Railway รางรถไฟเส้นนี้ไม่ได้อันตรายเพราะความเร็ว แต่อันตรายเพราะมันถูกสร้างขึ้น บนความทุกข์ความทรมานและชีวิตของผู้คนนับแสน วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไป สู่หนึ่งในโครงการก่อสร้างที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นต้องการเส้นทางลำเลียงเสบียงและอาวุธ จากประเทศไทยไปยังพม่า เมียนมา โดยไม่ต้องพึ่งเส้นทางทะเลที่เสี่ยงต่อการโจมตีจากฝ่ายสัมพันธมิตร ทางออกของพวกเขาคือ การสร้างทางรถไฟยาวกว่า สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร ตัดผ่านป่าดิบภูเขาและแม่น้ำ ภายในเวลาที่สั้นอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้ที่ถูกบังคับให้สร้างทางรถไฟเส้นนี้ ได้แก่ เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร อังกฤษออสเตรเลีย ดัชอเมริกัน แรงงานเอเชียหรือที่เรียกว่า โรมุชะ จากไทยพม่ามาเลเซีย อินโดนีเซีย รวมแล้วมากกว่า สามแสน คน พวกเขาทำงาน วันละ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมง อาหารขาดแคลน ไม่มีการรักษาพยาบาล ถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง ชื่อ ทางรถไฟสายมรณะ ไม่ได้เป็นเพียงคำเปรียบเปรย มีผู้เสียชีวิตประมาณ เชลยศึกกว่า เก้าหมื่น คน แรงงานเอเชียมากกว่า หนึ่งแสน คน สาเหตุการเสียชีวิตได้แก่ โรคมาลาเรีย อหิวาตกโรค บิด ภาวะขาดสารอาหาร การถูกทรมานและทำโทษ อุบัติเหตุจากการก่อสร้าง มีคำกล่าวที่น่าสะเทือนใจว่า ทุกหมอนรองรางมีหนึ่งชีวิตฝังอยู่ หนึ่งในจุดที่โหดร้ายที่สุดคือ ช่องเขาขาดหรือ Hellfire Pass แรงงานต้องเจาะหินแข็ง ด้วยค้อนและสกัด ทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน ในแสงคบไฟ ตอนกลางคืน แสงไฟสะท้อนกับร่างกายที่ผอมโซ ดูคล้ายภาพในนรก จึงเป็นที่มาของชื่อ Hellfire Pass เสียงค้อนเสียงร้อง และเสียงลมหายใจสุดท้าย ยังคงหลอกหลอนผู้รอดชีวิตไปตลอดชีวิต สัญลักษณ์ที่โด่งดังที่สุดของทางรถไฟสายนี้คือ สะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานนี้สร้างด้วยไม้และเหล็ก ถูกทิ้งระเบิดหลายครั้ง ซ่อมแซมหลังสงคราม แม้วันนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่ในอดีตมันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วย ความหวาดกลัวความเจ็บปวดและความสูญเสีย เมื่อสงครามใกล้สิ้นสุด ทางรถไฟบางส่วนถูกทำลาย บางช่วงถูกทิ้งร้าง หลังสงคราม ประเทศไทยยังคงใช้เส้นทาง กาญจนบุรีน้ำตก เป็นทางรถไฟเชิงประวัติศาสตร์ ส่วนที่เหลือในพม่า ถูกปล่อยให้ธรรมชาติกลืนกินไปตามกาลเวลา ทางรถไฟสายมรณะไม่ใช่แค่โครงเหล็กและไม้หมอน แต่มันคือหลักฐานของความโหดร้ายจากสงคราม เครื่องเตือนใจถึงคุณค่าของสันติภาพ เสียงที่บอกเราว่า สงครามไม่เคยมีผู้ชนะอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่รถไฟแล่นผ่านกาญจนบุรี อย่าลืมว่า ใต้รางเหล็กเหล่านั้น คือประวัติศาสตร์ที่แลกมาด้วยชีวิตมนุษย์ ถ้าคุณคิดว่า เรื่องราวนี้ควรถูกจดจำ กดไลค์แชร์และติดตามช่องของเรา เพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์โลก ผ่านเรื่องราวที่ไม่ควรถูกลืม